สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะผมจะพามาอัปเกรดนะครับ หัวแร้งนะครับ จากร้าน20 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับ มัน ร้อนช้านะครับหัวแร้งของเรานะครับร้อนช้านะครับ ไม่กิน เนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็ สายข้างในตัวนี้นะครับจะทำการขาดบ่อยนะครับ นี่นะครับดึงออกมาหลุดแล้วนะครับ แล้วก็สาย สั้นมากนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดกันเลยนะครับตัวนี้มันพังแล้วนะครับซึ่งสายมันขาดในนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะซ่อมกันเลยนะครับ ซึ่งผมได้ถอดดูแล้วล่ะมันขาดในนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมมันจะมี สายนะครับออกมานะครับเส้นน้อยๆนะครับแค่นี้แล้ว สายทองแดงตัวนี้ที่เป็นสายไฟของเราตัวนี้นะครับอ่อนมากเลยนะครับ ซึ่ง สายตัวนี้นะมันขาดนะครับมันทำความร้อนมากๆมันขาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสายนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ทำการเตรียมสายใหม่มาละตัวนี้นะครับสายใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มี ทองแดงนะครับที่แข็งแรงกว่านะครับ นี่นะครับทีนี้เราก็ทำการนะครับขด สายนะครับตัวนี้นะครับนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้เขา แน่นนะครับแข็งแรงหน่อยนะครับเวลาอยู่ในนี้นี่ไม่หลุดง่ายๆนะครับ ต้องขยับนิดนึง นี่นะครับทีนี้เราก็ ใส่ไปเลยนะครับมัด ให้แน่นนะครับ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน ใส่สายกันความร้อนนะครับหุ้มให้เรียบร้อย นี่นะครับ เขาจะก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยเราก็ทำการ ใส่เข้าไป นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เราก็จะได้หัวแรงนะครับ ที่สาย ไฟนะครับยาวขึ้นนะครับแล้วก็ ทนต่อความร้อนนะครับได้ดีขึ้นนะครับมาเดี๋ยวลองเสียบนะครับใช้งาน นี่นะครับ จะทำให้หัวนะครับละลายตะกั่วนะครับได้ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ ร้อนไวขึ้นนะครับแล้วก็ จะทนทานขึ้นแน่นอนนะครับผม นี่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อ หัวแร้ง20 บาทมานะครับ แล้ว มันทำการ ร้อนช้านะครับ แล้วก็ สายนะครับขาดในนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนสายใหม่นะครับ แบบนี้นะครับทำได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็จากราคา 20 บาทนะครับ ก็จะทนทานนะครับ เหมือน หัวแร้งนะครับ ราคาหลักร้อยเลยนะครับ แค่สายไฟนะครับ จากตัวด้านในนะครับ มันน้อยแค่นั้นเองนะครับ แค่เราเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ กันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ